จอยเลยรวยเอาเงินไปข่อยเบิ่งพร้อม
บ่
อยากเขาว่ามักเป็นพาดเป็นหมื่นบ่เป็นคนคุยกันว่าแม่นคนเล่าอยู่ข่อยว่าแต่ว่าคุยข่อยมาได้ไปไหนเนาะเอาเงินไปข่อยสากให้เขาเบิ่งพร้อม
มัน
เออ
แต่กระเป๋าเงิน
อืม
อืม
ซุ่มแจกตัวรวยเขาเงินก็เล่าดอก เขาส่งมาให้เราหลายหลายแล้วว่า
ครับ
เขาก็ซื้อเอาเป็นก้อนเก็บไว้เก็บไว้แล้วว่า
บ่
แล้วมาข่อยแล้วมามาขอข่อยผู้ดำดำดอก
แม่น
ที่เฒ่าบ่รอเขาเจ้าดิ
บ่แหล้วเนาะจังได๋สิไปรอคือพ่อใหญ่สอยอยู่นี่
บ่โขคือเจ้าเชยเชยเป็นคนบ้านนอกเป็นคนเลี้ยงควายล่ะ
ผู้ใดก็มาหาน่ะ
เอาตัวจอยคือว่าจอย
เส้นจอยเส้นจอย
เสี้ยนจอย
เรามีผมบ่
บ่เป็นหัวละล้านหัวละล้านดำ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 มันนี่มาชิมกล้วยข่อยหวานว่าหวานดีแท้สิว่าสิกล้วยข่อยมื้อหน้ามาอีกเด้อข่อยว่าจั่งซี้
อ๋อ ครับ
เออ
เพิ่นบอกเลขเจ้าบ่ล่ะเจ้
บอกบอก
บอกเลขอยู่แม่นบ่
เออเขียนให้ข่อยพร้อมงวดหน้าก็สิเขียนให้
เขียนให้เจ้
เรียกแล้วเอาวะเขาจะบอก
บ่บ่บ่เอา
บ่เอาเนาะ
เอาแต่ของเจ้นี่แหล้ว
ไอ้ต้องข่อยจอละ
เจ้เขียนให้เพิ่นบ่ล่ะ
บ่แล้วไปของมัน
เจ้าก็บ่เขียนให้เพิ่นเนาะเลขดังเจ้าแม่นตัวนี้มันแฮงดังตัวนี้
ข่อยบ่ให้เราเราสิดังกว่าข่อย
บ่
เราสิข้ามข่อยบ่ได้เราสิไปก็บ่ได้
เลขปู่หนองหานแฮงดังเกิน
อืมล่ะผู้ต้องหา
บ่เอาบ่ให้ผู้ใดดังก็
จ้าอย่าปูต้องหาให้ผู้เฒ่าเอาไปเฒ่า
บ่
บ่ทันได้เอาแล้ว
สองศูนย์สามเขียนใส่ข่อยเนี่ยอย่าปูต้องหาให้ผู้เฒ่านี่
สองศูนย์สาม
อืมสามตัวเท่านั้นอย่าปูมาให้
สองศูนย์สามติ
อืมอย่าปูต้องหาให้ข่อย
ตัวใดก็
สองศูนย์สาม
ป้าเลขสามตัว
ตัวเดียวโคโลเลยบ่เจ้
เขียนเขียนให้มือใด
จ้า ขึ้นแดงจึงคือ
ตัวใดก็เจ้ตัวใดก็
สองศูนย์สาม
สองศูนย์สามครับ
สอง
ข่อยแล้วบอกองค์ปอไปเมื่อเช้านี่นั่นล่ะถึงจะปูมาให้ข่อย
สองศูนย์สาม
อืม
ปู่หนองหานมาบอกเจว่าสันพี่น้อง
อืม เรียกผู้จ้อยข่อยมาเสี่ยงแล้วบ่เข้าแหมข่อยแล้วว่าเล่าโอ้ยแต่ข่อยไปเสี่ยงคือบ่ได้กินอีหยัง
<laughs>
สู่เลขข่อยบ่ได้แต่
ปู่หนองหานสองศูนย์สามนะเจ้เนาะ
จ้าแล้วมาเล่นน้ำข่อยนี่ล่ะ
เออ
แล้วว่าอย่าหลายใจเด้อแล้วบอกข่อย
เออ
เขาก็มีหลายใจแล้วก็ว่าผู้บ่าวเขาจังซี่แล้วรอเขามาจังซี่ล่ะเขาว่าหัวก็ขี่รถมาดิ
เออ
ข้อยก็บ่รู้จักเลาจักเที่ยไปเห็นแต่แม่ปู่ว่าเออจ้อยเออจ้อยแล้วเขาเอาเป็นเลขมาให้เอาเงินมาให้ข้อยเบิ่งข้อยถือกระเป๋ามา
เออ
เป็นเนียบเป็นเนียบอยู่เขาสิมาคุยตั๋วข้อยบ่ได้น้อ
ให้ใส่ถุงปุ๋ยมาก
เออล่ะได้หลายข้อยเลยเสียเลาอยู่เลาเอาเลขให้ข้อยเลขเลาคือบ่เข้าบุ
บ่เข้าคือของเจ้ว่าเนาะ
เลขเลาให้ข้อยสิบเก้า เจ็ดเก้า เจ็ดห้า
<laughs>
ข้อยไปเสี่ยงเบิ่งเสี่ยงบ่นอนสองคืนก็บ่ฝันบ่ได้อิหยัง
ได้แต่เลขปู่หนองหาน
จ้าอย่าผู้ต้องหาได้กินเดียวกินเดียวได้อยู่บ่
ตัวใดก็เลขปู่หนองหานเจ๊
ไอ้ผู้ทหาร สองศูนย์สามแหละ
สองศูนย์สาม
ฝันเคยได้กินลาบงัววันสั้น
ตาด
ปูลงหาในคอย
เลขเขาเลยตัว
จ่าได้เขาแล้ว
นะนั่นปูมาแล้ว
ปูลงหามาเลยปูลงหา
สองศูนย์สาม เอาปูมาแล้วปูมาแล้ว
สองศูนย์สามให้เด้อ ปูมาก ปูเดียวต้นซาเป้ยอย่าปูแล้วเอาเด้อสองศูนย์สามเด้ออย่าปู ให้ลูกดังๆเด้อจะให้จูจอยดังกว่าพ่อโดเด้อ เอามาเหยียบฮอดเมื่อวานนี่ ไปศูนย์ว่าสัตว์
อ๋อมาเยี่ยนถึงถิ่นเลยมาเจ้
เออมาเรียนแท็กซี่ข่อยบ่รู้จักข่อยแปลก ข่อยเลยว่าให้แล้ว นี่กล้วยบ่ ก็ไม่ตาติหอยอยู่กล้วยคุยว่าไปสิ กล้วยหลายๆมาถามข่อยแหม
อืม
กล้วยหลายๆมาถามนี่กล้วยป่ะนะ ข่อยเลยว่าพุ่นกล้วยหอยว่าไม่ตาเบิ่งเขาว่าสิด่าเรา
เออ
เรามาออยออกไปมานั่งอยู่ไป
เออ
มือหลัง แต่เขาบ่รู้จักเรื่องเทียเรารู้รู้จักว่าเขาลงกีบดัง
เออ
ลงกีบคือกันเขาเลยคอยรู้จัก
เห็นเจ้าดังโดดเลยมาฮอดทินเลยแม่นบ่
จ้าเลยมานี่ว่า
เพิ่นมาเยี่ยมคนดังเกินเจ้
มาผ่าน คนว่าเอฟซีคือกันว่าสิ ว่าให้มา ข่อยก็บ่รู้จักแล้วเจ้าเทีย ก็ว่า นั่นล่ะเราเลยมาหา ข่อยก็ดังกว่าเรา ถ้าว่าข่อยคือดังแท้
เจ้ว่าคือดังแท้วางสิบ่มา
อืม คือดังคนคือเบิ่งนี่ผู้งามแต่ว่าจังซี่
โอ
เราก็
้
สองศูนย์สาม
ค่ากันตกมากจ้ะ
ตัดออกมาแล้วมักตัวใดล่ะเจ้
ศูนย์สามมันแหละพ่อมัน
ศูนย์สามเลยบ่เจ้
เจ๋งๆอืมเรียกมาตัวนี้ละ เก่าบ่มาดอกเขาดังกันไว้ซื่อ ดังเขามีอุดรบ่ขายคน ฮักเก่าอืมเจ็ดเก้าทางย่านหลายพอมึง
เก้าน่ะ เจ็ดเก้าแห่งย่านที่ครับ
เจ็ดเก้า อืม คนบ้านบอกร้องเพลงยากกันให้แน่พะนะว่าครับ
โอ้ลองเพลงยากันที่ครับ
อืมยากกันให้แน่พะนะ
ร้องเป็นบ่
บ่
เอาเล็กน้อยเจ๊เอาเล็กน้อยนี่
ว่ากันมิแต่กันกับกันเว้ย
พ่อ
อืมเจ้ามือกันยาหลาย ว่ากันไปเครื่องนึง
เจ้า เจ้ามือนี่ย่านเจ้พุ่นนี่บ่มันย่านแนวอื่นนี่
อืม รักรักเก้าย่านเบิด นี่ล่ะ รักข่อยบ่ย่านดอกมันข่อยจะปูเพิ่นให้สบายเนี่ยปูข่อย
เพิ่นให้บ่ตรงกับผู้ใดติ
เพิ่นบ่ให้ตรงกับผู้ใดเพิ่นสิแว่ออกนี้โลด
เลขปูบ่คือผู้ใดตัวละเนาะ
บ่มันก็ซื้อง่ายสบายใจ การผู้ซื้อไปก็บ่ได้เงินดอกว่าบ่ให้เงินเพิ่นอิหยังนี่ เนี่ยผู้ทหารให้เงียบๆมาโลด ดังหัวได้ละ
ตัวใดก็เจ๊
สองศูนย์สามมาละ
สองศูนย์สาม
สองศูนย์สาม
ฟันเมื่อคืนนี่บ่แก้
จ้า
หมูบอกมันบ่ครับ
กูมาบอกให้ล่ะ แจกครึ่งๆอยู่
สองศูนย์สาม
เป็นโตแดงจึงครึ่งเลย
ตัวเดียวยังครึ่งอยู่
สองศูนย์สามแดงจึงคืน
เก่งครึ่งครึ่งอยู่เอาจัก ร้อยคูณร้อยเด้อไปอยากได้หลายเงินหลาย
ศูนย์หาหนึ่งเป็นยังไงกันเจ้
ศูนย์หาหนึ่งกับเลข ของข่อยอันเอง
โอ้เลขของเจ้เอง
จ้าอันนี้เรียกข่อยเสียงไว้ผู้ต้องหามาบอกเป็นโตนี่
ครับครับ
โอ้ยฟังอันนี้
เจ้เสียง
สองศูนย์สามนี่อืม
เจ้เสียงบาดนี้ปู่หนองหานมาบอกศูนย์หาหนึ่งบ่ที่แรก
อืม เออเขาไปเสียเขาไปเสียงทางวัดตัวนี่เขาจุดจ้อยอย่างเงี้ย เอาตุจอยนี่ตุจอยมาหาข่อยให้เขียนให้ข่อย
บ่เข้า
บ่เข้า เราว่าแม่นๆข่อยไปเสี่ยงคือบ่เข้า
โอ้ คุณ
ถ้าเลขเข้าเข้า
คุณเฉลิมพลเพิ่นบอกว่าระวังเก้าศูนย์สามเด้อว่าซั่น
สุพลว่าติ
เพิ่น เอฟ ซี เพิ่นบอกว่าระวังเก้าศูนย์สามเด้อว่า
เออก็ว่าอยู่มันมันมันมาหลักเก่าไหมเขา ข่อยก็ย้านอยู่เข้าศูนย์สามข่อยก็มาคำอยู่ ว่าสิเอาเก่าใส่อยู่หลักแห่งไม่กันโพด
เอาของเฮานี่ล่ะเจ้
ข่อยย้านเพิ่นว่าดังมันมาหลักเก่าแหมเนี่ยเขาเขียนข่อยมงกึ่ง เอาเงินให้ข่อยพร้อมผัวข่อย
ว่า
<laughs> ว่าอย่ามักตุสอเด้อว่าซั่น
บ่โอ้บ่มักตุสอตุสอก็เอาโลดแหล้วเนาะ
เดี๋ยวเงินมาให้ข่อยพร้อม
อืม
นั่นนี่ล่ะของเรานี่ล่ะนี่ของเรา ของเราไม่ได้รักเก่า เก้าเก้าหนึ่งกันนี่ ก็เลยเขียนไว้ข่อยไปเสี่ยงแล้วพอนอนก็ฝันบ่ดีบ่เข้า
ลักเก้านี่บ่เข้าอันบ่เจ้
บ่กินได้กินหยังคันมันได้กินหยัง เงินทองไหลมาเทพล้นๆข่อยก็สิว่าปวดอยู่อันนี้บ่ได้หยังเลย
อันนี้นี่เสียงแล้วไหลมาเทมาบ่เจ้
จ้างข่อยไหลมาเทมาอยู่ของเราบ่เข้า
เจ้เสียงตัวใดบ่ครับบ่ให้พี่น้องเฮาฟังหนะครับ
นี่ข่อยเสี่ยง สิบเก้าเจ็ดเก้าห้าเจ็ดนี่
บ่เข้า
บ่เข้าเลขเลขเล่านี่แล้วก็
บัดนี้เจ้เสียงเลขเจ้ได้บัด
เด็กข่อยฝันดีดีเสี่ยงเข้าดีอยู่
ตัวใดครับ
ตัวได้แก่
นั่นล่ะ ศูนย์สามเนี่ย โอ้ยที่สองศูนย์เขาคือยานแต่มันคือว่ามีขาด
โอ้คือหมู่ตัวละเนาะ
อืมสองศูนย์เต็ม
สองศูนย์ก็เต็มบ่ครับ
อืมแม่โบว่าไปเศร้าโอ้ยบ่มีเราไปซื้อว่าใด
เอา อืม
โอ้สองศูนย์ก็เต็มแล้วท่านเจเจว่าเพิ่งปล่อยสองศูนย์ก็เต็มแล้วบัดนี้พี่น้อง
เต็ม อืม อืมเต็ม
อันไว้แล้ว
สองศูนย์สามหลังข่อยเอาโลดสองศูนย์ศูนย์สาม
สองศูนย์สาม
อืมละ เต็มเจ๊โบ
อันแล้ว
เจ๊โบซื้อมาไปเศร้าบ่ได้ เขาเรียกปล่อยไปปล่อยจนไป เราหัวก็สิเห็นข่อยอ๋อเต็มแล้วกันนะ เราบ่ได้
อืม
สองศูนย์สามมาเต็มหรอก
เลขปู่หนองหาน
จ้า ผู้ทหารมาแล้ว
ศูนย์หาหนึ่ง
พอมึงไง หาหนึ่งก็ไปสวยเอาโลดนี่ในหันหลังเขาพี่เท่านั้นละ
หาหนึ่งหนึ่งหานี่ก็สวยครับอืม
สวยเออ ก็ต้องเอาทีมดอก
เจ๊ปล่อยเท่านี้คันเซียวทิมก็เสียดายว่าซั่นเจ๊ว่า
เดี๋ยวเขา แม่นเสียดายเสียดายเดี๋ยวพอภาพมันชื่อไปแล้วยังมาทีม
ก็หลายตัวที่ละ
ว่าเรียกตุจ้อยมาแข่งข่อยคือบ่เขาสะดอกว่าเราดังไปใส่ข่อยบ่เขา
เอาเจ๊
บ่ส่งแล้วมาหา
ตรวจสอบแล้วให้พี่ให้น้องพ่อเบิ่งนำ
บอกเข้าแล้วของเราบ่เข้า
มันแม่นบ่เจ๊ที่เขียนไว้
แมนของข่อยเขาดีดีของเราบ่เข้าข่อยก็บ่ซื้อน้ำเหล้าดอกข่อยไปเสี่ยงบ่เข้าเว้ย
เอาหมุนมาตรงๆเด้อคันแม่น
ถ้าข่อยไปเสี่ยงข่อยได้เงินได้ทองได้ของได้หยังข่อยแม่นโลดของข่อยเสี่ยง
ครับ
เสียสมองหัวมานอนของเราบ่ได้กินอีหยังสองคืนก็บ่ได้กินหยัง
บ่
ของเจนี่
นอนอยู่
มีหยังเม็ดอิมซิม
มิดดิมเด้อ
สองศูนย์สามที่เจ
นี่แค่มิด จ้านี่ละสองชุดสามพะโลด
หมุนมาเจ้หมุนมาตั้งไว้ตรงๆกัน
มาผัวจ๋า
เอาตรงๆได้เจ้เด้อ
จ้าตรงๆนะอย่าปูซอยลูกเด้อ ลูกยังบ่ขึ้นบ่ท้องแล้วอย่าตนลูกเข้ามา
ค่อยๆหมุนมาได้เจ้เด้อ
จ้า มาเบิ่งใน เอฟ ซี ก็ได้มาเบิ่งเอาเด้อ
เพิ่นมาเบิ่งพ่อใหญ่สอแนวว่าซั่น
แคปหน้าจอครับพี่น้อง
เอาเบิ่งให้สอนเนี่ยมา
เจวอคนดัง
จ้า
ปู่หนองหานมาบอกสองศูนย์สามบ่เกะ
จ้า
หมุนมาเจ้บัดนี้ค่อยๆ
สอง
เจ๊มักตัวไหนครับ
ไปก็บักสองศูนย์สามหมดละ
หมุนมาอีกเจ้บาดนี่
เอาจะเอาร้อยคุณร้อย
เอาตั้งเจึกตั้งเจึกบาดนี่เจ้
ไปจะเอาได้ใจเขาดิไปเอาผู้เดียวใคร
ตำเนาะ
เอา
ให้พี่น้องเจจี้น้ำเล็กเจ๊
ถ้าเพิ่นย่านเบิดเงินเบิดทอง
ว้า
ดวงไฟดวงมันว่าว่ากันเด้อ
ครับผิดถูกก็อย่าว่ากันเนาะเจ้เนาะ
จ้าให้เรียกว่ากันพอถือก็ว่าเสียใจ เสียเขาก็ซื้ออยู่
เพราะว่าข่อยเป็นคนมักเลข
ก็เหมือนคนมักเล็กมักได้ มันถือก็เริ่มคอยตัวคอย
มักเสียงโชคเนาะ
ไม่ได้ซื้อมันก็บ่มีแห้ง
เอาเจมามาทางนี้อีกนิดนึงครับเอาหยุดจึกหยุดจึกให้พี่น้องเพิ่นแคปหน้าจอครับเอาแคปหน้าจอครับ
ได้ซื้อก็มีแห้งก็นอนหลับ เข้าใจว่า
ของเจว่าคนดังครับตองวด เจว่าเพิ่นให้ศูนย์ห้าหนึ่งนะครับ
อืม
ศูนย์ห้าหนึ่งตัดออกมาก็มีศูนย์ ห้าศูนย์หนึ่งแล้วก็หนึ่งห้าเน้นไปที่หนึ่งห้านะครับ
อืมฝนตกอีกแล้ว
แล้วก็ปู่หนองหานมาให้เจว่าเมื่อเมื่อคืนนี่ซ้ำครับเพิ่นว่า
จ้า
สองศูนย์สามครับ
มาเมื่อคืนนี่
สองศูนย์สาม
อืม
ตัดออกมามีสองศูนย์สองสามแล้วก็ศูนย์สาม เน้นตัวไหนก็เจ้
ศูนย์สาม
เน้นไปที่ศูนย์สามนะครับ
นี่ศูนย์สามตัวนี้ เอาโลดศูนย์สามเก่งๆ
ครับเอาหมุนมาพี่น้องเพิ่นแคปอีกเช่นนึงครับ
มันจะออกศูนย์สามหวด
โอเคครับ แคปหน้าจอเลยครับ
ก็ออกศูนย์สามเคยได้กินน้ำศูนย์สามแล้วไป หกศูนย์สาม
งวดนี้สัญจร
มันจอด มันจอดไปยัง
ย่านบ่ครับหวยสัญจร
ย่านบ่สัญจร
เพิ่นไปออกหมองอื่นไปออกสนาดบ่ซั่น
ใช่นาภาคเหนือ
บ่บ่ยาน
ภาคเหนือภาคกลาง
กลางภาคกลาง
ภาคกลาง
ภาคกลาง
ภาคกลางมันจะบอกก็จะบอกโทษทัศน์เขาติ
ครับภาคกลาง ออกเครื่องทัดคือเก่าครับ
ออกคือเก่าแต่ว่าเพิ่นจอดไปออกหมองอื่น
นะ อืมอื่นก็ว่าเป็นหยัง
เจ๊บอกว่าสัญจรไปไสกับบ่ย่านบ่เจ๊
ก็บ่ย่านตัวสัจจะให้ดีตัวบ่ได้นั่นบ่ได้ล็อกไว้
สู่เลขปู่หนองหานบ่ได้เนาะเจ๊เนาะ
ไปไกลๆเพิ่นก็ไม่ล็อกนี่ล่ะเพราะตามนั้นเลย นี่เครือของเรา
เอามาให้น้ำแน่จ้า
จ้า
อ่าพี่น้องเอา อยู่ อย่าลืมแคปหน้าจอน้ำเจ๊ว่าเด้อเจ๊ว่าเจ้ากระหมุนมาให้พี่น้องข่อยน้ำเด้อ
จ้า อ่า คนมันจะสอภาษาเราหลาย
เรารอ คือบ่เจ๊ว่าคือบ่จีบแน่นอว่าซั่น
เอ้า ก็จีบเว้นละ
พุ่นน่ะฝนตกลิ้นแล้ว
ไอ้ว่าเขาไม่จีบ อืม จีบลอกผู้ติจ้อยตัว
รอก็ตู่จอยติ
อืม
เลื่อมตัว
จ้อย
ที่ไปเอาอัน
เราเดี่ยวขั้วอยู่หน้าตัว
นั่นอีกก่อน หอมหัวแดง
หอมกับแพงแพงดอกอา
หอมหัวใหญ่
เอาพี่น้องแคปหน้าจอครับ
หอมหัวใหญ่
สองโลร้อยเสียงคนหัวสิบหกสิบเดียวขึ้น
แต่งามนี่มันก็ของแข็งอยู่แล้ว
เอาฝนตกลิ้นตัวนี้
จ้าไปกระต้อยบอกม่วงให้รับก่อน
เป็นยา
แคปหน้าจอนะคะ
มากิบมาจอเนี่ย
เป็นยาเป็นยา
เลขปู่หนองหานสองศูนย์สามครับ ตัวเน้นศูนย์สาม
บอกคนเนี่ยบอกคนจริงๆร้อย
มั่นใจบ่เก่งว่านี่แก
มันใจเยอะมันใจหลายเหมือนกัน
มันใจตัวใดจ้าเจ้
นี่ละ
ตัวไหนครับมั่นใจ
สองศูนย์สามศูนย์สามเนี่ยนั่ง
โอ้จ้า
นั่ง จะออกนี่ศูนย์สามหมด สองศูนย์สามรางวัลที่หนึ่งเลขที่จะออก
สองศูนย์สาม
นี่มันจะออก
หกเจ็ดแปดสองศูนย์สามเอาเป็นท่านดีเจ้
จ้ามันจะออกเลข เลขหกตัวนะมันจะออกมันจะออก
โอ้รางวัลที่หนึ่งตัวนี่
อืมมีหอดเลข
หกตัวให้เจ้าจ้า
หกเจ็ดแปด สองศูนย์สามพนะพี่น้อง
อืมหลังจะออก
เอาหมุนเอามามามาให้พี่น้องคอยแคปหน้าจอนี่เจ้
แค่มาจอครับวันนี้ รางวัลที่หนึ่งจากบ่
หกเจ็ดแปดสองศูนย์สามเด้อครับ
จ้ารางวัลที่หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่งเจ้เพิ่นบอก บอลพศบอกเด้อครับ
เลขเดียวออกแนบแนบ
เอาแคปหน้าจอครับแคปหน้าจอเจ้ว่าคนดังมาแล้ว
ดวงไฟดวงมั่นดอกของมัน
อืมเลขปู่หนองหานบ่เจ้นี่
จ้า
เจ้บอกเพื่อนเน้นตัวใดของครับ
เน้นศูนย์สาม
เน้นที่ศูนย์สามนะครับพี่น้อง
จ้าศูนย์สามมันจะมาหวดอีกศูนย์สาม มัน
หกเจ็ดแปด
มันออกสูงมันจะบอกต่ำบัด <laughs> มันจะบอกต่ำมันหลบ
หกเจ็ดแปดสองศูนย์สามที่เจ้
เอาหลบมาดิหลบมาต่ำ
เจ้บอกเพื่อนแน่เลขหกตัวเจ้
มันว่าซื้อว่าหกตัวดอก
เอาก็บอกเพื่อนตัวหาที่เพื่อนอยากได้
หกเจ็ดแปด
สองศูนย์
สองศูนย์สาม
ดังๆ
หกเจ็ดแปดสองศูนย์สามรางวัลที่หนึ่ง
ฟ้อนพร้อมเจ้ฟ้อนพร้อม
เรียกรางวัลที่หนึ่งเลขที่จะออก หกเจ็ดแปดสองศูนย์สามหกเจ็ดแปดสองศูนย์สามรางวัลที่หนึ่งเลขที่จะออกนะ เลขล่างก็ศูนย์สาม เนี่ย
ศูนย์สาม
เออเนี่ย
เลขบนหนึ่งห้าป่ะเจ้
หนึ่งห้า สิบห้าบาท ออกทั้งบนทั้งล่างแล้วจะคอยนี่ไง
อยู่ในนี้มาเจ้
อืม ถือแล้ว
ถือแล้วว่าท่านเจ้ว่า
งามกว่าของประตูซอ
อ๋อเจ๊ลงวันเจ๊บัตร
งามกว่าของประตูนั่นตัว
เจ้บัตร
หมดจอยหมดจอย
งามกว่าของ งามกว่าของพ่อตัวนั่นว่าท่านแล้วว่า
หมดจอยพิจารเก่ากับเก่า พิจารเก่ากับเก่า
มักบ่คือกัน ผู้หนึ่งมักเก้าผู้หนึ่งมัก
เจ๊ ย่ำหกตัวอีกรอบนะเจ๊
สองกับสาม
หกจิก
รางวัลที่หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่งเลขที่จะออก
แปดแปด
หกเจ็ดแปดสองศูนย์สาม หกเจ็ดแปด สองศูนย์สาม หกเจ็ดแปดสองศูนย์สามยาปูซอยเอาเด้อยาปูซอยลูกแล้วเนี่ย
หกเจ็ดแปด
หกเจ็ดแปด สองศูนย์สาม สองศูนย์สามเลขสามตัวนะ
อ่ะ เลขหก
เพื่อนสิ
หกตัวก็หกเจ็ดแปดสองศูนย์สามหกเจ็ดแปด
ตัวเลขหกตัว
สองศูนย์สาม
ออกแค่บ่เก้ออกแค่บ่
แท้แท้หวดนี่ จักเศร้าบาทก็ได้นะหกตัวนะ สบายหลายจิ รางวัลที่หนึ่งไหม
หกเจ็ดแปดสองศูนย์สามเนาะ
ไปสามล้านจิ หกล้านมาเตะ
ใบหนึ่ง
หกล้านหกล้าน
ป้า
ใบหนึ่งได้หกล้าน
ครับใบหนึ่ง
ไม่ได้หลายแต่เอาจะไปใส่หกล้าน <laughs> ดูจักใบกันนะ หกเจ็ดแปด
เอาไปฝังใส่ไหไว้
สอง หกเจ็ดแปดสองศูนย์
ให้ปวกกินบ่
หกเจ็ดแปดสองศูนย์สาม
หอยใหญ่สอเอ้ย หกเจ็ดแปดสองศูนย์สาม ที่องค์เมืองซัวก็ซัวอยู่หันจ้ะ
เห็นอยู่
เอาอันนี้ต้อยนั่นนะไม่
จ้า
ไม่ซัวเอานะ เท้าเอ้ยเท้าจะเลียดตอนเจ้าแท้
น้อยใจว่าท่านไปจีบแต่พ่อยี่สัว
ไอ้
ให้แควนถือเลขอยู่ได้งวดนี่
น้อยใจ จ้า
ตัวไหน
สองศูนย์สามหกเจ็ดแปดสองศูนย์สามหลัก
สองศูนย์สาม
อืม
ปู่หนองหานมาบอกเม็ดเดียวเลยบอกเก
เม็ดเดียว เจ้าไม่ซื้อ
สองศูนย์สามเล่นบ่
เจ้าไม่ซื้อยักเทียหรอกเจ้า เจ้าไม่ซื้อยักเทียหรอก
โอ้ยบอกให้พี่น้อง เอฟ ซี ซื้อ
เออเจ้าไปซื้อซื้อเยอะเจ้าไม่ซื้อหรอก
ถ้าทางมันอยากซื้อว่าอยากซื้อก็แล้วไปผ่าน
เอ็นเจ้าก็ซื้อเอาโลดเจ้าก็ซื้อเยอะ
อืม
จักร้อยบาทก็พอ
เจ้มั่นใจบ่เจ้
มาแล้วไหมเนาะ แต่ฝันดีไหม ไม่แรกก็ไปเสี่ยงอีกแต่ฝันดีกว่าจะเอาหลาย
เอาไลน์มาให้เจ้เอาไลน์มาเลยครับ
ไปหา ทุนละเป็นพันหมดแล้วเนาะ ไปหากินทั้งสี่ตัวท่านก็ไปเสี่ยงฝันดีกว่าทุ่มโลด
หนึ่งพัน
ใจเขาบ่คือเพิ่น
ทุ่มเบิดนี่เลย
อืมก็หวังสิ ขายของกับว่ารวยทอซื้อเลข <laughs> ซื้อเลขซื้อน้อยมันก็ได้หลาย เจ๋งๆรางวัลที่หนึ่งแห่งได้หลาย
เงียน
ใบหนึ่งได้หกล้าน
หกล้านถ้าซื้อที่นี่สามล้านก็จะพระเจ้า